นี่ครับผม มะม่วง หอมเปรย์หรือว่าภาษาอีสานเราก็เรียกหอมเปรย์ครับผมภาษาไทยภาษากลางเขาเรียกผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งนะครับผมอันเดียวกันเนาะ ภาษาอีสานบ้านเฮาเขาเรียกหอมเปรย์แหละครับผม <laughs> นี่ครับมะม่วง อืมสุดยอด เอาแล้วครับผมนะนะฝนตกอย่างแรงเลยครับผม ท่วมครับวันนี้ อยู่ด้านนอกครับผม ตกหนักเลยครับผมน้ำขัง น้ำท่อไอท่อน้ำไหลไม่ทันเลยครับผมเนาะ ตกเป็นชั่วโมงแล้วครับเนี่ยแล้วตกหนักด้วยครับ แบบนี้ตีผึ้งไม่ได้ครับผม ชุ่มฉ่ำเลยครับผม ครับสวัสดีครับผมฝนใหม่ครับผมฝนใหม่เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปจับกบครับผม นู่นไปกับไอ้เจ้าตัวเล็กผมครับผมนี่ ไปกับไอ้โฟกัสครับผม <laughs> ดูจะได้สักกี่ตัวครับวันนี้
หนึ่งตัว
<laughs> ตัวเดียวก็พอยำแล้วกัสเนาะไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกัน อยู่ในน้ำครับผม สองสามตัวเลย นั่นนั่น กัดกัดหนูจับหนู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 
มาเปิด
หนูเปิดไฟไปจับเลย อุ้ยกบเต็มเลยครับผม นั่นนะกัดหนูส่องดีๆดิ นี่ได้แล้วครับผมนี่ตัวหนึ่ง มันหมอบลูกมันหมอบ
หาแม่งไม่เจอเลย เนี่ยเสียงมันอยู่แถวเนี้ย
มันอยู่ใน มันอยู่ในกอหญ้าลูก เดี๋ยวครับเดี๋ยว โอ้กบหลายตัวครับเมื่อกี้มันมุดน้ำก็มี มันมันมุดอยู่ในน้ำเนี่ยลูกเดี๋ยวมันก็โผล่
ก็
ฮะ หนูก็จับดิ
มันอยู่ข้างในนี้
ตรงตะครุบเลยดิ
ได้ยินเสียงมันอยู่ข้างในเนี่ย
มันเข้ารากยางแล้ว
แต่มันอยู่ข้างในเนี่ย เสียงมันมาจากข้างในเนี่ย
เดี๋ยวผมจะลองเอามืองมดูครับผม ไข่มันเต็มเลยครับนี่ กบต้องหลายตัว ไม่เจอหรอกครับผม มันเข้ากอไม้หมดแล้วลูก
ตัวเล็ก
เนี่ยหนูมันเข้าในนี้แหละเพราะว่า
อืม
เนี่ยมันอยู่ในนี้แหละเมื่อกี้มันโดดเข้ามาเนี่ยที่หนูเห็นน่ะ นะครับผม ตัวนึง ปั๊บเรียบร้อยนี่ครับผม <laughs> เต็มมือ นี่หนู <laughs> ตัวที่สองของเรา
ว้าวว้าว ตัวเล็ก
เต็มมืออาญะเขาว่า <laughs> นี่ครับผม อึ่งอ่างครับผม รถไหลลูก นี่ครับ
ๆที่จะกระโดดทำไมนักหนาวะ
นี่ครับตัวอึ่งอ่างเนาะ
หืม
แถวบ้านผมมีแต่อึ่งยางแบบนี้แหละครับผม เนี่ย เนี่ยครับผมไข่นะครับนี่ แต่อึ่งเผาไม่มีครับแถวบ้านผมเนาะ อึ่งยางครับ เยอะนะครับผม นู่น เอ็ดเป็ดเลยกัดเห็นไหมลูก
โอ้ยนั่นน่ะตัวนั่งมีแต่ตัวเล็ก
เนี่ยครับ เนี่ยครับ อึ่งยางครับผมเนี่ย อึ่งเผาไม่มีครับผม นู่นน่ะ
ไอ้จิ๋ว
นั่นก็อึ่งครับผม <laughs> นั่นหมอบอยู่นั่นครับผม เพิ่งออกจากดินมามั้งนี่ เนี่ยครับ นี่เนาะ
มันมุดดินอ่ะ
เออมันเพิ่งออกจากดินลมฝนใหม่มันลงมามันก็ออก
มันมีรูในดินไง
ผมกบกบกบ <laughs> ลงน้ำแล้วครับผม โอ้ <laughs> โอ้ยเลอะหมดเลยครับผม โอ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม ดูลูกชายเอาหัวเราะผมเอง
กิ้งลงไปเลยอ่ะ
โอ้กบร้อง มาครับเดี๋ยวมาเก็บมะม่วงยำกบกัน ดูมะม่วง นั่นครับผม ยังดกครับผม เดี๋ยวหาสักสองลูก นี่ครับผมต่ำๆลูกลูกเดียวก็พอแล้วมั้งนี่
มันไวจังวะ
ลูกไหนดี นี่ดีกว่านี่ครับผม นี่ครับลูกเดียวพอครับผมลูกใหญ่อยู่ ดกครับผมนู่น ดูลูกมัน มืดๆหน่อยครับผมเพราะมันเย็นแล้วเนาะ มาครับผมเดี๋ยวมาคั่วเครื่องยำกบกันครับผมอันนี้ข่ากับตะไคร้หอมกระเทียมครับผม มืดหน่อยครับ คั่วไปยำให้ มันหอมครับผมให้เครื่องเทศมันหอมเนาะ คั่วให้มันพอมีกลิ่นหอมครับผม นี่ครับผม คั่วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ไอ้ตะไคร้ข่า แล้วก็หัวหอม แล้วก็กระเทียมครับผม สี่อย่างเนาะ เดี๋ยวจะปั่นเอาครับผม เดี๋ยวจะให้แม่บ้านเขาปั่นให้ เครื่อง ยำกบเราก็มีเนี่ยนะครับผมมะม่วงเนาะหลักๆเลยมะขามเปียกครับผม แล้วก็ ผักชีฝรั่งหรือว่าภาษาอีสานบ้านเราเขาก็เรียกว่าหอมเปรย์แหละครับผม นี่แหละครับผมเดี๋ยวยังไม่ทันหั่นเดี๋ยวหั่นทีหลังครับผมนี่กบเรา ต้มเป็นที่เรียบร้อยครับผม ชูรส น้ำปลาครับผมแล้วก็ พริกผงเนาะ มาเดี๋ยวเรามาปั่นตัวนี้ก่อน มาครับมาปั่นเครื่องกัน ใครจะโขกเอาก็ได้นะครับผมแต่ผมขี้เกียจโขกครับผมเลยปั่นเอาให้แม่บ้านเขาปั่นให้ ไวดีครับผม
เอาขนาดไหน
เอาแบบ นี่ครับผมแหลกเป็นที่เรียบร้อยครับผม เนี่ยแหละครับผมที่ผมต้องปั่นเอาเพราะว่าแหลกมันจะได้เข้าถึงเนื้อกบได้ดีครับผม ไป ตักใส่ถ้วยให้หน่อย หอมครับผมถ้าเกิดคั่วแล้วมันหอมเนาะ มาครับผมเดี๋ยวมายำกบกันเนาะนี่ครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะผมได้ฉีกเนื้อกบเป็นที่เรียบร้อยผมดูไข่ครับผม ไข่ นี่ครับผม ข่าตะไคร้ หอมกระเทียมครับผมคั่ว ปั่นเรียบร้อยเนาะ ปั่นมันแหลกดีครับ น้ำมะขามเปียกครับผม เปรี้ยวอมหวาน สักหนึ่งช้อน ชูรสครับผม พริกขี้หนู ป่น หอมครับผมพริกขี้หนูคั่วเนาะ น้ำปลา คนก่อนครับผม ใส่น้ำมะขามเปียกอีกหน่อยครับ มะนาวใส่พอมีกลิ่นครับผมเดี๋ยวใส่ทีหลังมะนาวเนาะ ใส่สักนิดนึงพอให้มันมีกลิ่นรสชาติมะนาว มีกลิ่นมะนาว นี่เครื่องยำเรา เดี๋ยวใส่มะนาวครับผม นี่ครับมะนาวเรา ใส่พอมีกลิ่น ยำกบมันต้องเปรี้ยวนำอยู่แล้วเนาะ ใส่เนื้อกบเราเลย นี่แหละเนื้อกบที่ไปหากับลูกชายมาเมื่อคืนนี่แหละครับผม ปั่นมันแหลกมันจะได้เข้าเนื้อได้ง่ายครับไม่ใช่อะไรหรอก ที่ผมไม่ตำอ่ะได้อย่างนึง <laughs> มันไม่เหนื่อยด้วย <laughs> โอ้ยยำกบนี่ต้องใช้เวลานะครับผม กว่าจะได้กินนี่โดนไปหลายแก้วแล้วครับนี่นี่ <laughs> หลายแก้วแล้วครับผมนี่ เสียงออกอาจจะแป่งๆหน่อยแล้วนี่ เสียงอาจจะเพี้ยน กบธรรมชาติครับผม ไม่ขาวหัวอาหาร อึ่งก็ออกเยอะนะครับผมแต่มันเป็นอึ่งไอ้นั่นอึ่งยางเนาะแถวบ้านผมมันไม่มีอึ่งเผาครับผม นี่ครับผม มะม่วง หอมเปรย์หรือว่าภาษาอีสานเนาะเขาเรียกหอมเปรย์ครับผมภาษาไทยภาษากลางเขาเรียกผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งนะครับผมอันเดียวกันเนาะ ภาษาอีสานบ้านเฮาเขาเรียกหอมเปรย์แหละครับผม <laughs> ใส่เลยครับ ผมคนละยองเด้อแต่ว่าอีสานได้คือกันเด้อ <laughs> เมียอีสานเนาะ นี่ครับผม นี่ยำกบเรา ผมกบในไข่ในน่องโอ้ยนี่ตรงนี้น่องมัน
เป็นไรไหม กดดิ มันเป็นไรไหม
นี่ครับผม นี่ครับ ยำกบ ฝีมือพรานหมี ขาดน้ำปลา ใส่น้ำปลาหน่อย ขาดจืดครับผมเติมน้ำปลาครับ เค็มแล้วมั้งทีนี้ น่าจะพอดีแล้วครับผม นี่ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมยำกบครับผมมาครับมา กับแก้มครับผม กับข้าวผมว่าไม่ค่อยเข้านะสำหรับตัวผมเนาะต้องขอโทษสำหรับคนที่ไม่ทานกบด้วยนะครับเนาะ นี่ครับผม อืม อร่อยครับผม กบมันเป็นกบธรรมชาติครับผมเนาะ มันไม่คาวครับผมมันอร่อย ไม่มีกลิ่นหัวอาหาร นี่ครับมะม่วง อืมสุดยอด เอาละครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับผม ครับสวัสดีครับผม